สบายดีขั้นตอนการแรกเนาะในการเปิดไฟวิลล่าที่เขาบีบมาให้ทรงลิงให้ทางอันน่ะกู l ก d ไดฟ์เนาะให้เฮาคลิกเข้าไปลิงนี้ทำแรกเลยกดใจ็ตโก้โคมอ่ามันจะหลังจากที่สร้างภาพทรงลิงให้เนาะเลาก็กดดาวน์โหลดเลย ให้เลือกเป็น Google Home กดไปจากนั้นีโซซ์แบบนี้เนาะให้เขาซูมเข้ามานิดนึงกกดดาวน์โหลดต่อไปเลยไฟล์จำนวนไฟล์1.6กิกเนาะ,ะหลังจากเขาดาวน์โหลดสำเร็จแล้วเขาจะมาว่ากันอีกแค่นึงเนาะสำหรับผู้ใดที่ยังบม่ได้ตั้งแอป R E r เนาะ อ่าห้ไปดาวน์โหลดมาติดตั้งเนาะออหลังจากที่เขาดาวนโหลดสำเร็จแล้วเนาะมันจะเป็นเครื่องหมายถึกเนาะเครื่องหมายติกถึกเออดาวน์โหลดสำเร็จแล้วอันนี้เป็นไฟล์ตัวอย่างเนาะหลังจากนั้นถ้าว่าเขาบ่มีแ p อป r E R ให้เขาเข้าขไปเพ g o o g l l p a พย์ Play, สำหรับ Android เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า a r เ e a r c h เข้าไปกดติดตั้งเลยเมหลังจากเขาติดตั้งสำเร็จแล้วเขาบดทาไปเปิดก็ได้เนาะเขาให้กดคลิกออกไปเลย ให้เขาเข้ามาตัวนี้ไฟล์ที่เขาดาวน์โหลดเรียบร้อยอันบะกดคลิกเข้าไปเปิดอ่ามันจะบอกให้ว่าเปิดด้วย r ar เนาะให้เขากดเข้าไป r ar นี่เลยแล้วมันจะออกหน้าต่างนี้ให้เขากดอนุญ,ญาตไปบร m สเบ หลังจากนั้นมันจะซูเป็นโฟลเดอร์แบบนี้เนาะให้เขากดติ๊กใส่บอลเปาววางนี้แล้วให้เขากดที่บอลกลองของขวัญมีที่มีเครื่องหมายลูกศรขึ้นไปฮะเนาะกดไปเลยปุ๊บจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้เรากดโอเคเลยอ่าโอเคอยู่ฟาก้ส้สุดลุ่มสุดของหน้าจอเนาะเออฟัฝกฝักขวาเนาะสุดปุ๊บกดไปแล้วมันจะทำการสร่งออกรูปภาพ จึงว่าวิธีการนี้มันจะสามารถป้องกันการเสียหายของไฟล์ที่เขาอัพโหลดลง o o g l e เนะจึงว่าปัจจุบันนี้ปัญหาตัวนี้มันกำลังแพร่ระบาดคือเขากำลังเขาอัพโฟลเดอร์เนาะโฟลเดอร์ที่บบมีการป้องกันลงไปใน Google Drive มันจะเห็นใน้รูปภาพเขาเสียเสียหายาบางหูปก็บบเห็นบางรูปก็เห็นนะสมมติว่าเขาอัพลงไปร้อยรูปบางทีก็เห็นแต่ซา้าไปหรูปสี่มือกัน เกิดมีปัญหาเพราะฉะนั้นเขาจะใช้วิธีกันแบบนี้ในปัจจุบันก่าถือว่าเป็นอันสํำเร็จนกะให้เขาไปเ็กเบื้งทีครั้งหูปภาพของเขาอ่ามันจะอยู่สุดท้ายสุดเลยกดเข้าไปเ็เกเบื้งหูตามนี้โอเคถือว่าเป็นอันสํำเร็จเยียบห้อยเนาะ